บ้านใครมีปัญหาตู้เย็นปิดไม่สนิทบ้างไหมคะ เรามีตัวนี้เลยค่ะ คือจะเกี่ยวล็อกป้องกันให้ตู้เย็นสนิทมากยิ่งขึ้นนะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปแปะกันให้ดูนะคะ ตามมาดูเลยจ้า บ้านใครมีปัญหาตู้เย็นปิดไม่สนิทแบบบ้านเราบ้าง หรือบางคนจะมีปัญหาเรื่องขอบยางประตู เริ่มสึก เริ่มเสื่อม ความเย็นออก ปิดไม่แน่น เรามีตัวแก้ นี่จ้ะตัวนี้เลย เป็นตัวล็อกตู้เย็นนะคะ ซึ่งง่ายมาก ล็อกอันนี้ออกก่อนด้วย แล้วก็ทำการแปะได้เลย อ่า ตู้เย็นของเราก็จะแน่นขึ้นนะคะ นี่ เปิดไม่ออก เพราะมันมีตัวนี้ ช่วยล็อกไว้อยู่ ถ้าต้องการเปิดนะคะ ก็ง่ายมาก แค่บีบตรงนี้ลง นี่จ้ะ พอไม่ใช้งาน ก็ปิดตัวนี้ กดล็อกปึ๊บ คราวนี้เราก็เปิดตู้เย็นไม่ออกแล้วจ้า หมดปัญหาเรื่องตู้เย็น ปิดไม่สนิทนะคะ ใครอยากได้เดี๋ยวเราแปะพิกัดซ้ายมือในตะกร้าให้นะ